นี่ครับสวยๆครับสวยๆบ่อนี่เลยครับลงบ่อนี่เลย สวยๆครับสวยๆดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้คนป่ามาหากุ้งครับ ในดงกุ้งของเราครับดงกุ้ง ซิวนี่จะหมานไหม โอ้ได้อยู่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่ สวยๆครับสวยๆ เดี๋ยวค่อยไปเทที่ ที่นาเราครับ เก็บก่อน ตอนนี้ใส่ไว้สามหลัง ดงกุ้งครับ นี่ลงไปลึกนะครับ มีตัวไหมเนาะ โอ้ยสวยสวยสวย สวยสวย ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ ที่สาม โอ้ยอย่างที่สามก็สวยๆครับสวยๆพลาดครับไม่พลาด กุ้งล้วนๆครับ กุ้งล้วนๆครับ ไม่มี ปลาซิวเลยครับ ยังมีอีกครับยังมีอีก ไป อยู่ ติดถนนดำอีกสองหลัง โอ้ครับนี่กุ้งสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อืมตรงนี้ตรงนี้สองหลัง แรก มีไหมมีไหม อืมพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ สนามสนาม โอ้ยใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ พอได้อยู่นะ นี่เหยื่อครับเหยื่อเรา อาหารเป็นเหยื่อตกปลาครับ สะสมวันละนิดวันละหน่อยครับ เดี๋ยวก็เยอะเองครับ ก่อนเหยื่อของเราก็ต้องเดี๋ยวเอาไปตากแดดอีกครับ งั้นมันจะเปื่อย ตากแดดไว้ โอ้ตัวนี้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรา เราจะปล่อยลงสระครับ ปล่อยลงสระน้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาซิว แบ่งๆกันไปครับ เหยื่อครับเหยื่อ เหยื่อต้องเอาไปตากแดด มาใช้ต่อพรุ่งนี้ครับ โอเค ได้มาประมาณนี้ครับ เหยื่อเล็กพอนิดเดียว ปล่อยปลาพอนี้กินไป นี่ครับสวยๆครับสวยๆบ่อนี่เลยครับลงบ่อนี่เลย สวยๆครับสวยๆอนุบาลไว้อนุบาลไว้ เพื่ออนาคตครับ เพื่ออนาคตของเรา เพื่ออนาคตของเราครับ โอ้ไม่น้อยครับ ไม่ใช่น้อยเลยครับ ไม่ใช่น้อยครับไม่ใช่น้อย อืม ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย ไม่น้อยเลยครับ นี่เป็นไรเนี่ยนี่ตายแล้ววะ โอ้มีตายบ้างครับ ตายบ้างไม่เป็นไรครับ